ใช่ไหมเนี่ย
น้ำเดือดๆนะครับ ถ้าผมไม่ลองแล้วใครจะเชื่อ นี่นะครับน้ำร้อนน้ำร้อนลวกใส่มือนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ ให้นำขี้เถ้าถ่านธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ ขี้เถ้าถ่าน ผสมกับน้ำมันอะไรก็ได้ น้ำมันพืช น้ำมันหมูก็ได้ แต่พอดีที่บ้านขายเป็ดพะโล้ก็เลยมีน้ำมันเป็ดมาใช้ ผสมเข้าไป น้ำมันผสมกับขี้เถ้า แค่นี้เองนะครับ
ขี้เถ้าธรรมดาทั่วไป
ขี้เถ้าถ่านธรรมดานี่แหละครับ
เดี๋ยวนี้ใช้แก๊สก็ยังมีที่เท่า
เสร็จแล้วก็ทาลงไปที่บริเวณที่โดน ที่โดนลวกนะครับ
ทานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
เพียงเท่านี้นะครับ
ตอนทาแล้วเป็นรู้สึกยังไง
เย็นหรือว่า
ไม่เย็นครับธรรมดาเพียงแต่เราทาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่า ทันทีที่ทาลงไป มันจะเริ่มดูดความปวดแสบปวดร้อนออก
ตอนนี้ไม่แสบใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ค่อยๆเริ่มดูดลงไปแล้วครับ
สูตรนี้มาจากไหนครับ
สูตรนี้คุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็ก
แล้ววันนี้นึกยังไงครับถึงเนี่ยมามาเปิดเผยครับ
จริงๆแล้วคุณแม่ไม่ยอมให้ทำ แต่คุณแม่ท่านเสียไปแล้ว ผมคิดว่าอันนี้มันเป็น มันมีประโยชน์กับคนทุกคน โดยเฉพาะ หน่วยดับเพลิง ควรต้องมีใช้เลยครับเพราะสามารถ
เชฟก็ได้นะ
เพราะสามารถ สามารถช่วยคนที่ถูก ประสบเหตุเพลิงไหม้ได้ ทุกคน
หายทันทีเลยไหม
ไม่เกินห้านาที
ไม่ถึงห้านาที
มันจะค่อยๆดูดความปวดแสบปวดร้อนออกไปเรื่อยๆ พอเรารู้สึกว่า หายปวดแสบปวดร้อนแล้ว เราก็ล้างออกได้ หลังจากนี้
แล้วแล้วถ้าเกิดเฮียเอกทดลองกับคนอื่นเนี่ยคนอื่นนั่ง
หลังจากนี้ใครกล้าทดลอง
คนที่อยู่ข้างหลังลองได้หรอ
นั่นแหละไปกินต่อเดี๋ยวเนี่ย
ยืนยืนต่อโดนน้ำร้อนลวกต่อ
นะครับเพียงเท่านี้มันจะดูดอาการปวดแสบปวดร้อนไปเรื่อยๆ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อธงชัยครับ
แล้วอยู่ที่ไหนครับ
อยู่แถวหลานหลวงนี่แหละครับโบเบ้หลานหลวงนี่แหละครับ
แล้วเบอร์โทรศัพท์ของคุณมีไหมครับ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง
แล้วมาบอกนี่เพราะเหตุผลอะไรครับ มาเผยแพร่
อยากเผยแพร่ความรู้เป็นวิทยาทาน
วิทยานี้
เนื่องในโอกาสอะไรครับ
ฉลองปีใหม่และตรุษจีนนะครับ พอเรารอจน เราหายปวดแสบปวดร้อนประมาณห้านาที เราก็ล้างออกได้ และหลังจากนี้ แผลจะไม่พุพองเด็ดขาด
เดี๋ยวผมขอซูมหน้าใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวโอเคผมขอจบแค่นี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวมันยาวไม่เอาไม่ได้
โอเคครับ กดเลย
สีแดง